สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบอร์ซูคูสทุกคนเดจ้าสบายดียามแรงๆงน้องน้อยได้เลืกเห็นมาแล้วเมื่อน,นี้บอบไ่ได้เลือกคำปันดเพราะว่าอันพวกน้องๆไม่ได้เห็นเพิ่มเป็นวันซุกและคู่ครูอาจารย์เขาจะซิเมือ่อมื่อนี้ซิมาบุโคมเมลา่าเอา้เอาได้ยินพอ่อุ้ยบอกว่าเมลาเจ้าเอกขนมว่าอยู่ข้างในอัะน,น้องน้อยก็ว่าขนมอย่างเด้ว่ะมาทามาบุโคมเมลากันเลยเดยจ้า อ๋อน่ามาซุปแป้งมาทอดอ๋อโยบอุ้ยบอกว่าขนมเด้่ยซะเนาะซีเบิ้งวามาเบิ้งหน้ากองก่อนแป้งหยังแป้งหยังเวลาแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบน้ำมันที่เอ้ยน้ำมันที่เอาต้มแล้วแมนบอกรสชาติสิเป็นอะไรบอกให้เมล่าบอกรสชาติก่อนมันกะซีโนโน่กรอบๆเพราะว่าเหาคนเกิดเป็นเงินน้ำตาลเนาะอืมเจี๊ยบ ของกิลลินบอกเลือกกินแซ่ข้าวกินแซ่ข้าวกได้กิรลินก็ได้กินกะเพริ่มก็ได้แล้วแต่มาประเทศนน้องๆขั้นกินว่าจิตตัวว่าแม่อเห็ดขนมข้าวอย่างครับปข้อแม่ข้อเงินแม่มาซื้อขนมนำแม่เด้อสินะหมเรไปตลาดหมดไปตลาดเบิดมานี่ได้ขนมคนละถุงคนละถุงเลยไปซื้เบาเยอะมุกซาวมุกคนดีมันแลกพันเออยากกินขนมอยู่บม่เคยเห็ุกินเชือแล้วก็ไม่เคยกินเชื่อเพราะ ต้มจุดเจียวกันฮ็ดแล้วแกงกันฮ็ดแล้วออกันฮ็ดแล้วหมกกันฮหดแล้วมีแนวสิเฮ็ดกินหล้วน,นอนะก็เลยแบบแตดเป็นเนาะเป็นเป็นของกินเล่นๆในเล็กน,น้อยอน้องมุกคือเสิมากะว่าน้องมุกเป็นคนที่มาก,กินเอาไหมเมื่อนี้พอน้องอันโอวันตินก็มาก็อินเมทายแล้วบอน้องอยก็บงโมกขึ้กันเลยไให้ต้องกินเ้าอ๋ออให้เ้าช่วย มืัอนี้มาไหว้ด้มืัอนี้มันเห็นเธนแมนแมนเนี่ยล้มันก็สีเป็ดประมาณนี้อันนี้ก็สิให้ยาซิมซิมดูเนาะกัดง่ายๆดูแคล้วว่องเป็นอะไรแซ่บแสบแ่บบอมันสีออกแบบกรอบๆห้แม่ลองซิมโอ้ยลูกไพรกับแม่ยาคือใส่เสื้อสีเดียวกันเนาะมื้อนี้โอ้ย บนต๊ะบนต๊ะเข้าในเข้าในเป็นอะไรเนี้ยกินกับข้าวก็ได้กินดีดอกก็ได้กับแก้มก็ได้เป็นได้แ่บเนาะได้สูตรอีกแล้วปลาลุงเลยดูดข้องตอนนี้นิ่งๆคนกว่าเอาละไม่น่าแล้วก็จั๊กม้วนตามไปเออจดกาม้วนแล้วไปต้มดองแล้วจืด แล้วก็เอาเพื่อไปง้อเชื่อุ้งไส่แล้วก็ไปตากแสเคยกินเนา้อกไส้ปอยี่ห้อเนอนไส้เคยกินแต่เนื้อไหมซื้อ งอกเมลาอะไรบรกินบรอกินอันนอมถอดพี่น้องไงเมลาถอดนองมพี่น้องไงฮะคนซิมเบิ้งว่าหันเสบหรอฮะข้อเงินแม่เพื่นมาซื้อเพิ่นข้อเงินแม่เราแม่เพิ่นว้าเออทำไมห้องให้แม่เล้าจะงอกไปพุนเลยเสยเลยมาเปอร์นเลยมาเอาละแม่ ใจโอตินมาชีมเบิ้งฮะตินเดซื้อควายบอจาหน่ะชิมเบิ้งบอจานะชีมเบิ้งก่อนกำลังกินกินแล้วก็แล้วโอ้ยเป็นแหนค้าไก่ด้มือนี่ฮะมาเอาไหมมาเอาไหมเอาไปท่องไปดีจ้ปลุลองชิมบิง่ะเบง เป็นไรลูกแ,แสอะยกโปเลยปะนี้งาน <c oughs> สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงบุษคุสุคนยำเ้ามือไหมเพราะว่าเนื่องน้อยเอาคลิปที่เมื่อวานนี้ที่ไทยไม่ลามาแล้วก็สิมาร่วมใส่คลิปเมื่อน,นี้เลยจ้าเพราะว่าเมื่อน,นี้นืองน้อยก็นอนามัยห้องแต่สาวๆกูแหละตเตะไม่ลูกค้าเข้ามา,า,มาเ้าใไหม่เลยจ้าห้องเบอร์หนึ่งแต่ก่อนมีแต่ <g ül> แต่นางน้อยนอนแล้วมาบันนี้กะเขาเจ้าสีมะเสาห้องอ่าตอนนี้เขาเจ้ากะย้ายเครื่องเข้ามาเด้อยจ้าปลาลูกย้ายเครื่องเข้ามาเต็มสองรถเต็มสองขนันรถมาเขาเจ้าก็มาถามบึ่งแต่เมื่อวานนี้แหละจ้าละกะมาอนามะนางน้อยอน,อา,นามัยละกะเขาเจ้ามาถามแต่เ้าเสากุละ มาแล้วละบออาาไม่อย่างนะเพราะว่าเมื่อวานนี้มากะคําแล้วก็เลยยังไม่ได้อาาไม่ไปบึงก่อน คนมาเซาห้องใหม่เลยจ้านี่กระไ้ย้ายเครื่องเข้ามาแน่เข้ามามือนี้โอเคมาอยู่แต่สองคนนี้วะอ๋อ เฮาการได้อันน่ะย้ายเครื่องของสอ้นเนาะประตูก็ไปไว้อยู่อยู่อันอันเฮือนเพื่อแล้วแล้วก็ส่วนปูนก็ยับไปห้องนั้นแล้วก็เอาโต๊ะขึ้นมาวางใส่ห้องนี้พอได้นั่งกินกาแฟยามเา้าวๆนจะจ๊ะ คลิมนี้นังน้อยกาขอลาป,ป้าลุงไปก่อนได้จ้าฝากกดไลกดแร่ซ่องครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้จ้าอนามัยห้องมือเสานี่กาบ้ได้ได้ครับบอได้ท่ายิา่งม,มาทายแต,ต่ตอนอตอนที่อตอนที่เขาเจ้าเนียให้เค้เข้ามา,นาเนาะกะไปแล้วห้องนึงแต่เก้ามีแต่นังน้อยนอนเนาะในห้องเบอร์หนึ่งบันนี้กะมีคนมาเสาร์แล้วห้องแอร์ห้องเบอร์หนึ่งไปแล้ว วันนี้ก็เหลือแต่ห้องเบอร์แปดที่ยังว่างเนาะเหลือแต่ห้องเบอร์แปดเพราะว่าแต่เกาอันนั้นยูมีคนมาเศร้าอันเขาเจ้าไอเทียนสะอ้นนาจ่าแล้วันนี้เขาเจ้าก็ออกไปแล้วกะว่างเนาะว่างทองเบอร์แปดคลิปนี้น้องน้อยก็ขอลาบ้านลุงไปก่อนด้วยจ้าฝากก,ากดไลค์กดแชร์สง่งครอบครัวาสาวผู้ไทยในเด้อจ้าขอบคุณขอบใจที่เขามารับชมคลิป มาซาแต่ก็ดีกว่าบมาเนาะวันนี้เมึนมือกอะมีแต่คลิปยังบุทันเอทนะเพราะว่าบ่อหัวซีเอ็งยังให้ป้าลุงเบิ่งดีกะขอบไุ่ขอบใจที่เขามารับซูลจ้า